กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังกับผมลูกพี่เมฆครับถึงเวลาแล้ววันนี้มี 30,000 point เปิดแพ็คเพื่อจะเสริมทัพในซีซั่นหน้า EA FC Mobile นะครับวันนี้เราอยู่กันใน stream ท่านผู้ชมพิมพ์กันมาเยอะเลยว่าวันนี้เราจะได้118 120 119เดี๋ยวดูกันว่าเราจะได้ OVR เยอะที่สุดเท่าไหร่ ซึ่งเวลานี้ 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าถ้าตะโกนเสียงดังเราก็จะมีแชทเด้งเหมือนเดิม พูดแล้วไม่ต้องอะไรกันเยอะครับไปก่อนเลยดีกว่าตัวแรก เปิดมา120ไปเลย เอาละเอาละ เออร์ลิงเบล เออร์ลิงเบลหรือเปล่าเบลไม่เบลดูครับ เฮ้ย walk เลยเฮ้ย อิตาลีอย่างนั้นเหรอโอ้โหเคียซ่าเหรอเคียซ่า เฮ้ยมาว่า เอาแล้วว่า เอาแล้วว่าตัวแรกก็ได้ไปต่อเลยว่าเคียซ่าว่าตัวของดีของเด็ดว่า มาครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับตัวแรกก็มาแล้วครับ คีเอซ่า อุ้ยได้เอยูนูซี่ด้วย มา ตัวต่อไปเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเราแบบไม่มีคำว่ารำอะไรอยู่แล้วเพราะเรานี่ไปต่อกันแบบเนิบๆแบบเรียบๆง่ายๆลุยครับ แน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยมันก็ต้องเป็นไพโอเนียเช่นเคย เราเนี่ยมันเป็นประเภทแบบดวงดีท้ายซีซั่นและเกลือมาตลอดทั้งซีซั่นมา ว้าอุ๊ย ใช่เลย ฮะธงนี้ ฮะ ใครเนี่ย โอ้โห อ่านว่าอะไรเนี่ย โอ้ยบวมกระเทอร์ อ่านว่าอะไรการ์เนอร์มันอ่านว่าอะไร เบลการ์เนอร์ การ์เนอร์ มันอ่านว่าอะไร ภาษาไทยอ่านว่าอะไร การ์เนอร์ โอ้ย ตาบ้า เฮ้ยแต่ตัวนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนแสดงว่าวันนี้เรามีทรงแล้ว เรามีทรงดีแล้ว ทรงดีไม่มีย้วยแล้ววันนี้ตัวต่อไปเนี่ยไม่ต่ำกว่า115ปึ๊บ เปิดที่ Tap to Open เลย ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องดูแสงดูแค่คอมเมนต์คนดูก็พอ ไป อ้าว ฮะ โอ้โห บัสโตส มึงใครเนี่ยมึงโผล่มาได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ อะไรวะเนี่ย111ต่ำสุดในแพ็คเลยไม่ใช่เหรอ กูว่ากดตรง Tap to Open ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว มีหนึ่งตัวที่ได้ไปต่อนะครับ แต่ตัวต่อไปคือมาแน่ๆ เป้งๆ115บวก ฮะ ไม่ใช่แล้ววะ ว่าชักไม่ใช่แล้ว ชักไม่ใช่แล้ววะ แต่อย่าไปยอมกัน เราลุยกันต่อ มันคือการบูชายัน2ตัว เคยเล่นพาร์ทการ์ดยูกิไหม เคยเล่นการ์ดยูกิไหมบูชายัน2ตัว เรียกโอซิริสขึ้นมา เนี่ยแหละ โอซิริสมาแล้ว ปึ๊บ ชัดเลย อเมริกาด้วย <laughs> ไม่มีแน่ๆตัวไปต่อ แอรันสัน อ่ะ ไปต่ออีก5ตัวครับผม อาเจนเหรอ อังกฤษ CM ไบตัน เขาบอกว่า2แสงนี่แพงเสมอนี่จริงไหมลองนี่2แสงนี่2แสงเงียบ วึบ อุ๊ย เฮ้ย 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 มึงไข่เนี่ยปุกกี้ โอ้ย แพงตรงไหน2แสง อย่าหาพูดนะ มาแล้วครับตัวต่อไป ตัวต่อไป อึ๊บ กดเปิดหมดเลยไม่ดีเราลุ้นทีละใบดิ รีบไปไหน FOUNDER ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า FOUNDER ไป ชึบโอเช็ดแพ้ โอ้โห เกินไปแลน เกินไปจริงๆ ไป แสงเดียวพอ นี่อ่ะเนี่ยของจริงเนี่ยว้าร์ปนานๆนี่แหละของจริงเลยฮะ ฮะ ฮะ โอ้ โอ้ตาย อ่ะสองอันสุดท้ายกดให้หมดเลย 4,000 เหลือจะเชื่อจริงๆแต่ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าส่งท้ายไงส่งท้ายกิจไง มาแล้วครับ 8% ขอรอนานๆหน่อยดิ2ตัวรอนานๆคนสวยต้องรอนานๆเงียบ บักมาแล้วอึ๊บ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยใครก็ไม่รู้ ไม่คุ้นสักตัว แพ็คนี้ได้มาตัวเดียวนะครับก็คือทางด้านของ ไข่วะ ได้มาตัวเดียวคือตัว คีซ่าอ่ะเรามาเปิดตรงนี้ตัว4ตัว มา นี่แหละ4ตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวเทพ ฟุตบอล วิ แพ็คสีทองด้วย นี่แหละแพ็คนี้แหละที่รอคอย มันต้องทองทองอย่างนี้สิ มันถึงจะดีแล้วมันเขียวหมดได้ยังไงเราเขียวอือเลยมา นี่ไงไม่ต้องลุ้น เอาซีบีเอ้ย โอ้ ซาฮา115 113นิโกวิลเลียม โอ้ยตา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 ยนี่เราเยอะสุดดีสุดคือคีเอซ่าใช่ไหมเนี่ย ขอ4แสงเหรอได้เลย4แสงนะ ปึ๊บ นับเลย1แสง2แสง3แสง มาแล้วแสงที่4ว้า โอ้โห ไปทางเฮี้ยเลยฮะ4แสงไปทางเฮี้ยเลย โอ้โห อะไรนั่นน่ะซาลาซ่าโอ้เชี่ย โอ้โห โอ้ my god ได้อีก2ตัวเฮ้ยมาเว้ยจูดเว้ยน้องชายสุดที่รัก กดเลยไม่ต้องรอแสงจัดไป นี่ไงเฮียพอๆกับมี4แสงเลยพอกันเลยกดเลยไม่ต้องรอแสงพอกันเลยซาลาซ่าตัวเดิม พอเลย พอกันเลยเหลือตัวสุดท้ายเลยนี่ โอ้โห แสงเดียวกดซ้ายบนมาดิ นี่อ่ะ มาแล้วตัวสุดท้ายความหวังโอ้โหเหี้ย โอ้ สภาพ โอ้ สภาพ โอ้ โอ้ตาย ตายอย่างนี้ตายเลยไม่มีอะไรเลยมีเคียซ่าตัวเดียวท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับใน YouTube นะครับขอบคุณและสวัสดีนะครับ